อรุณสวัสดิ์สายๆสายๆพี่น้องเนาะ ทำวัดเช้าเสร็จก็ มานั่ง นะครับผมก็วันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศเนาะก็ได้ มาอยู่บุรีรัมย์เนาะเดี๋ยววันนี้มีคำคมมาบอกนะครับผมพอดีมาอยู่กับคุณอาคุณอาไม่ค่อยสบาย นะครับผมอายุเยอะแล้วนะครับผมก็หายแล้วปกติแล้วแหละแต่ว่ามาอยู่เป็นเพื่อนแก นะครับผมเพราะว่าอายุเยอะเป็นฝาแฝดคุณพ่อ นะครับผมก็วันนี้ก็ดีใจนะครับผมดีใจกับ ทุกสิ่ง ทุกอย่างเนาะกับ เขาเรียกว่า เป็นสิ่งที่ทุกอย่างดีหมดแล้วก็เป็นสิ่งที่ happy นะครับผมก็อยากให้ทุกท่านน่ะ happy อยู่กับจิตภายในของตัวเองเนาะก็ ดึงจิตภายในของตัวเองเนาะมันไม่มีใครที่จะมา perfect ไปทุกอย่างหรอก นะครับผมแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะห้ามความคิดของใครได้นะครับผมแต่ว่าสิ่งสำคัญคือเราห้ามความคิดของเราได้ใครคิดบวกก็ดีใครคิดลบก็ดีใครคิดยังไงก็แล้วแต่เขาเนาะประมาณนั้น บวกลบทุกอย่างดีหมดเนาะมีอินกับหยางมีดี กับไม่ดีใช่ไหมมีดีกับชั่วนะครับผมมีลบก็ต้องมีขั้วบวกใช่ไหมครับผมเพื่อให้โลกใบนี้มันมีความสมดุลใช่ไหมแต่ว่าสิ่งสำคัญหนึ่ง อยู่ที่สภาวะจิตของเราว่าเราจะดึงสภาวะจิตของเราลงหรือขึ้นอยู่กับตัวเราอยู่กับจิตของเราอยู่กับภายในของเรานะครับผมใครจะคิดยังไงเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรานะครับผมใครจะว่ายังไงเป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราเราไม่สามารถที่จะไปห้ามความคิดใครได้ นะครับผมแต่เราสามารถห้ามความคิดของเราได้เมื่อเราเจอเรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างให้เรากรอกเรียกว่าขอบคุณ ขอบคุณนะขอบคุณกับสิ่งที่มันได้พบเจอเนาะมันอาจจะดูเหมือนโลกสวยแต่เราให้คิดเป็นโลกสวย บางทีสภาวะจิตหรือจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยมัน พูดไปแล้วมันก็เหมือนโง่เนาะเพราะว่าเขา ทำตามจิตภายในของเราเนาะปากของเราก็ศักดิ์สิทธิ์เนาะใครจะคิดยังไงใครจะว่ายังไงใครจะประณามยังไงมันเป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราตัวเรารู้ดีที่สุดว่าเราเป็นอย่างไร เนาะประมาณนั้นไม่ต้องไปให้ค่ากับใครเนาะหมายความว่าไม่ต้องไปให้ค่ากับ คนที่คิดไม่ดีกับเรา นะมันต้องไม่ คนสิ่ง คนที่เราควรที่จะให้คุณค่าคือคนที่ ให้คุณค่ากับเราคนที่เคารพเราและให้เกียรติเรา นะครับผมประมาณนั้นเนาะเราอย่าไปให้คุณค่า กับสิ่งที่ไม่มีคุณค่า เหมือนกับ โอ๊ยหิวข้าวจังเลยอะฉันหิวข้าวฉันหิวข้าวมากมาก แล้วทีนี้ ไม่มีเงินซื้อข้าวแต่ว่ามีเพื่อน ห่อข้าวห่อกับข้าวมาให้เรากิน มันในสภาวะในตรงนั้นน่ะมันดีใจดีใจสุดขีดแต่ถ้าเมื่อว่าเรากินข้าวอิ่มแล้วอะไรแล้วเขาซื้อมาให้เรา เรารับไหมรับแต่ถามว่ายังกินไหมยังไม่กิน ใช่ไหมมันถึงได้บอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเรื่องราว เมื่อยังไม่สุกงอมดียังไม่ถึงวาระ มันก็ยังไม่ตื่นแจ้งไม่กระจ่างแจ้งนั่นเองแต่คำว่าตื่นแจ้งกระจ่างแจ้งทุกคนตื่นแจ้งหมดทุกคนแต่การตื่นแจ้งของแต่ละคนมันเป็น เรียกว่า เขาเรียกว่ายังไงอะตื่นแจ้งในระดับที่เราอาจจะว่าเขายังไม่ตื่นแจ้งแต่จริงๆเขาตื่นแจ้งแล้วคือความคิดเท่าไร ก็ตีความหมายได้เท่านั้น พอจะนึกออกไหมวันนี้เราเหมือนกับเรากวาดบ้านอะกวาดบ้านอุ๊ยเราว่าเรากวาดบ้านสะอาดแล้วนะถูพื้นสะอาดแล้วนะ แต่คุณอาบอกว่าเธอยังกวาดบ้านไม่สะอาดเลย เห็นไหมเพราะอะไรเพราะว่าความสะอาดของแต่ละคนไม่เหมือนกันฉะนั้นแล้วระดับจิตของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับผมต้องแยกแยะให้ออกว่ามิติ3มิติ4มิติ5มิติ6มิติ7มิติ8เป็นเช่นไรนะครับผมความคิดก็จะต่างกันนะเรียนม.3 ม.6 ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกความคิดก็จะต่างกันนะครับผมสิ่งสำคัญคือทุกสิ่งที่พูดมาทั้งหมดก็ย้อนมองเข้ากับเข้าหาจิตภายในของตัวเองนั่นเองรักตัวเองนะครับผม รักตัวเอง ไม่เบียดเบียนตัวเขาเรียกว่าไม่เบียดเบียนเนาะไม่เบียดเบียนทั้งทางตรงทางอ้อมนั่นคือเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับผมก็ให้กลับเข้ามาหาจิตภายในของตัวเองว่าจะพูดแค่แบบครึ่งชั่วโมงนะเนี่ยไม่ใช่พูดว่าจะพูดแค่ประมาณสัก30วินะเนี่ยจะลงคลิปสั้น ที่ไหนเลยมัน จะปาไป4นาทีแล้ว นะผมมันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่า ก็ไม่มีอะไรมากเนาะวันนี้มาคุย ก็ตามสไตล์ของผมแหละก็สเพเหระสมปินะพี่น้องก็อยากคุยอะไรก็คุยประมาณนี้เนาะ ก็มาสวัสดีพี่น้องทุกท่านเนาะวันนี้ก็ได้มาแผ่แสงแผ่บุญแผ่บุญกุศลแผ่เขาเรียกว่าธรรมทานเนาะการทำ3สิ่ง3วิเศษไม่ได้เป็นเรื่องที่ทำยากเลยทำง่ายมากนะวิทยาธรรมเป็นทานเป็นการพูดอัดคลิปลงไปลงสู่โซเชียลลง พูดกับผู้คนนั่นก็คือเป็นการธรรมทานใช้แรงกายเป็นทานนะประมาณนั้น ทรัพย์เป็นทานทรัพย์เป็นทานก็อะไรอินเทอร์เน็ตของเรามือถือของเราที่เราใช้อยู่เราก็ต้องมีการค่าใช้จ่ายใช่ไหมนั่นคือเป็นทรัพย์เป็นทานของเราแล้วแรงกายเป็นทานอะไรๆยกโทรศัพท์ขึ้นมาโอ้เหนื่อยจังเลยยกโยกยก <chuckles> แรงใช้แรงกายเป็นทาน ทำ3ทานแล้วทั่วมันเป็นอะไรที่ง่ายสำหรับเราเนาะประมาณนั้นการบำเพ็ญธรรมบำเพ็ญจิตบำเพ็ญอยู่ที่ภายในของตัวเรานะครับผมอยู่ที่ภายในของเราเราแค่คิดดีพูดดีทำดีอะเขาเรียกว่าการบำเพ็ญอยู่ในครัวเรือนนะประมาณนั้นก็เป็นสิ่งที่ดีแต่วันใดวันหนึ่งถ้าเราได้มีโอกาสได้ไปถือศีล8ไปบวชไปเดินจงกรมไปนั่งสมาธิไปลงเจศูนย์ปฏิบัติธรรมต่างๆ เป็นหมู่คณะนั่นเป็นสิ่งที่ถ้ามีโอกาสให้รีบไปเพราะอะไรรู้ไหมผมพลังงานกับที่เราอยู่อย่างเงี้ยกับพลังงานที่ เราได้ไปเป็นหมู่รวมเราได้ไปร่วมอนุโมทนาบุญเขาอะเราก็ได้ผูกบุญสัมพันธ์สมมติว่าเขามา 3,000 คนเราก็ได้ผูกบุญสัมพันธ์ 3,000 คนแล้วเราก็ได้รับบุญอานิสงส์บุญกุศลนี้ทั้ง 3,000 คนเชียวละ นะครับผมมันเป็นพลังงานเป็นสิ่งที่ดีจริงๆแล้วทุกศาสนา นะครับผม มันเป็นเรื่องเดียวกันมันเป็น ต้นตอเดียวกันมันเป็นรากฐานเดียวกันเพียงแต่ว่าการพูดจาการพูดคุยพลังงานชาวแสงบ้าง มาจากกระนู่นจากกระนี่บ้างหรือว่าการทำสมาธิเดินจงกรมนู่นนี่นั่นหรือว่าสาย ปฏิบัติธรรมสายพระโพธิสัตว์หรือว่าสายต่างๆที่ว่าสายมหายานอะไรอย่างเงี้ยคือต้องบอกว่าอย่างงี้ว่ามันเป็นสายเดียวกันเพียงแต่ว่าจริตในการปฏิบัติธรรมเรื่องราวหรือว่าในการพูดคุยเนี่ยมันแปลกไปนะมันไม่ได้แปลกไปหรอกแต่มันทำให้ มันเหมือนกับว่าเรารู้เรื่องนี้แล้วเราไม่อยากรู้เรื่องนี้ เราศึกษามาแล้วลงเจแล้วเราก็อยากจะแบบไปพลังงานชาวแสงบ้างไปพูดภาษาแสงบ้างจริงๆมันเป็นเรื่องเดียวกันเพียงแต่ว่ามันเปลี่ยนคำพูดให้ดูมีอะไรครับผม ให้เรา เป็นเรื่องใหม่อะให้มันเป็นเรื่องใหม่แล้วแบบเฮ้ยมันเป็นการกระเตื้องให้เราอยากจะเข้าไปตรงนั้นอยู่ในจุดนั้นแล้วก็บำเพ็ญในจุดนั้นแต่ทุกสิ่งทุกอย่างอยากจะบอกไว้เลยว่าทุกคน มันเป็นเรื่องเดียวกันนะครับผมแค่เปลี่ยนแนวคิดเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนคำพูดเปลี่ยนคำจา นะครับผมถึงได้ เขาเรียกว่าอะไรย้อนกลับเข้าหาตัวเองดีกว่าย้อนกลับเข้าหาภายในของตัวเอง นะครับผมแต่ว่าเราต้องทำตัวให้เหมือนน้ำไม่เต็มแก้วเข้าใจไหมครับ ห้ามน้ำเต็มแก้วล้นแก้วเด็ดขาดต้องเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วเติมเท่าไหร่ก็ไม่มีวันหมดเนาะเคารพผู้อื่นเท่ากับเคารพตัวเราเองเคารพตัวเราเองเท่าเคารพผู้อื่นนะครับผมพลังงานที่มันไม่เหมือนกันมันก็จะไม่สามารถเข้าหาเราได้ฉะนั้นแล้วเราก็ต้อง คือไม่แบ่งแยกอะไม่แบ่งแยกเลยรักทุกอย่างอย่างไร้เงื่อนไขการคำว่าที่รักทุกอย่างอย่างไร้เงื่อนไขเนี่ยผมเองก็ยังทำไม่ได้นะสิ่งที่ผมมาพูดทั้งหมดเนี่ยย้อนมองกลับเข้าหาตัวผมทั้งหมดเลย นะครับผมประมาณนั้นคือเป็นการที่รักตัวเองอย่างไร้เงื่อนไขมันต้องทำให้ได้เหมือนเอาศัตรูมาเป็นมิตรเมื่อก่อนนี้ผมเอาศัตรูมาเป็นมิตรอุ๊ยไปแบบ จนเขายอมอะแล้วเขาก็รักเรามากเลยนะครับผมคือแต่ทุกวันนี้เปลี่ยนเราเปลี่ยนระดับไปแล้วเราเปลี่ยนหมายความว่าเปลี่ยนคือแบบว่า เราให้จิตภายในของเราเราอยู่ทุกมิติเราอยู่ทุกเรื่องราว เราอยู่ทั้ง ทุกส่วนเลยของ จักรวาลใบนี้เนาะจะอยู่มิติไหนก็ช่างเราจะให้แต่มิตินั้นแต่ละภาคนั้นเขาไปจัดการเขาเอง เราอยู่กับปัจจุบันทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนะครับผมแล้วทุกอย่างจะสุขเองโดยการที่ไม่เบียดเบียนผู้อื่นไม่เบียดเบียนใครก็เป็นสิ่งที่มีความสุขไม่ประณามใครไม่ว่าใครไม่กล่าวโทษใครไม่อิจฉาไม่ริษยาใครใครจะว่าไงช่างเขาเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราใครจะคิดไง ให้เหมือนต้นไม้3ต้นที่ผมเคยบอกไปนะต้นไม้3ต้น ต้นไม้3ต้นมีต้นที่1ที่ว่า อันนี้วิทยาศาสตร์เขาวิจัยมานะต้นที่1นะครับผมเขาก็ปลูกต้นไม้เนี่ยแล้วก็ให้ความรักตลอดเลย ว่า3ต้นนี้ต้นไหนจะตายเร็วที่สุดนะส่วนต้นที่2เนี่ยก็ด่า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 อยู่นั่นแหละส่วนต้นที่3คือไม่สนใจและเฉยเมยเลยแต่ผมอยากจะถามว่าอยากจะสอบถามว่า เดี๋ยวจะมาเฉลยกันใครเข้ามาคอมเมนต์กันนะผมทั้ง3ต้นนี้ต้นที่เรารักให้ความรักต้นที่2คือด่าด่าด่าเขาต้นที่3คือไม่สนใจเลยอยากถามว่าต้นไหนที่ตายก่อนกับกันนะผมเดี๋ยวมาเฉลยกันเนาะ